ลูกเป็นออทิสติกจริงหรือ มีโอกาสวินิจฉัยผิดพลาดไหม เมื่อบุตรหลานได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นภาวะ Autism Spectrum Disorder หรือ ASD ความรู้สึกแรกที่คุณพ่อคุณแม่หลายท่านอาจเผชิญคือ ความสับสน ความกังวล และคำถามสำคัญที่ว่า ลูกเป็นออทิสติกจริงหรือ มีโอกาสวินิจฉัยผิดพลาดได้ไหม เป็นเรื่องปกติที่จะเกิดคำถามเหล่านี้ เนื่องจาก ASD เป็นภาวะที่มีความซับซ้อน และแสดงออกได้หลากหลาย บทความนี้จะให้ข้อมูลเชิงลึก โดยอ้างอิงจากงานวิจัยทางการแพทย์ เพื่อช่วยให้คุณพ่อคุณแม่เข้าใจกระบวนการวินิจฉัย และโอกาสในการวินิจฉัยคลาดเคลื่อน กระบวนการวินิจฉัย ASD ทำโดยผู้เชี่ยวชาญหลายสาขา การวินิจฉัย ASD ไม่ได้อาศัยเพียงอาการใดอาการหนึ่ง แต่เป็นการประเมินจากชุดของพฤติกรรม และความท้าทายด้านพัฒนาการที่สอดคล้อง กับเกณฑ์การวินิจฉัยทางการแพทย์ ปัจจุบันเกณฑ์ที่ใช้กันแพร่หลายที่สุดคือ คู่มือการวินิจฉัยและสถิติสำหรับความผิดปกติทางจิต Diagnostic and Statistical Manual of Mental Disorder หรือ DSM-5 ซึ่งระบุว่าบุคคลที่มี ASD จะต้องมีลักษณะสำคัญสองด้านหลักคือ ความบกพร่องในการสื่อสาร ปฏิสัมพันธ์ทางสังคม เช่น ไม่สบตา ไม่เข้าใจการแสดงออกทางสีหน้าหรือท่าทาง พูดคุยแบบไม่โต้ตอบ เล่นกับเพื่อนไม่เป็น ไม่สนใจแบ่งปันความสุขหรือความสนใจกับผู้อื่น รูปแบบพฤติกรรม ความสนใจ หรือกิจกรรมที่ซ้ำซากจำกัด เช่น มีพฤติกรรมซ้ำๆ เช่น โยกตัว สะบัดมือ หมุนตัว ยึดติดกับกิจวัตรที่ตายตัว มีความสนใจในบางเรื่องอย่างมากผิดปกติ มีความไวหรือเฉยชาต่อสิ่งเร้าทางประสาทสัมผัส เช่น เสียง แสง สัมผัส ที่สำคัญคือ อาการเหล่านี้จะต้องปรากฏตั้งแต่ช่วงต้นของพัฒนาการ และส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อการทำหน้าที่ในชีวิตประจำวัน การวินิจฉัยที่แม่นยำมักต้องอาศัยทีมผู้เชี่ยวชาญหลายสาขา ได้แก่ กุมารแพทย์พัฒนาการและพฤติกรรม จิตแพทย์เด็กและวัยรุ่น นักจิตวิทยาคลินิก นักแก้ไขการพูด นักกิจกรรมบำบัด การประเมินจะรวมถึง การซักประวัติอย่างละเอียด จากผู้ปกครองเกี่ยวกับพัฒนาการของเด็กตั้งแต่วัยทารก การสังเกตพฤติกรรมในสภาพแวดล้อมต่างๆ การใช้เครื่องมือประเมินมาตรฐาน เช่น Autism Diagnostic Observation Schedule ADOS และ Autism Diagnostic Interview Revised ADI-R โอกาสในการวินิจฉัยผิดพลาด แม้กระบวนการวินิจฉัย ASD จะเป็นไปอย่างละเอียด แต่โอกาสในการวินิจฉัยคลาดเคลื่อนก็ยังคงมีอยู่ แม้จะไม่สูงนัก หากดำเนินการโดยทีมผู้เชี่ยวชาญ สาเหตุของการวินิจฉัยผิดพลาดอาจรวมถึง ภาวะอื่นที่มีอาการคล้ายคลึงกัน เด็กที่มี ASD มักมีภาวะอื่นร่วมด้วยสูง เช่น โรคสมาธิสั้น ภาวะวิตกกังวล ภาวะซึมเศร้า หรือความบกพร่องทางสติปัญญา ซึ่งอาการของภาวะเหล่านี้อาจบดบังหรือทำให้เข้าใจผิดว่าเป็น ASD หรือในทางกลับกัน บางภาวะเช่น ความบกพร่องในการสื่อสารทางสังคม อาจมีอาการคล้ายคลึงกับ ASD แต่ไม่มีพฤติกรรมซ้ำๆ ซึ่งอาจนำไปสู่การวินิจฉัยที่ซับซ้อนขึ้น งานวิจัยโดยลอร์ด C. Et al. ปี 2012 ชี้ให้เห็นถึงความท้าทายในการวินิจฉัยแยกโรค ASD ออกจากภาวะอื่น ๆ โดยเฉพาะในเด็กเล็กที่อาการยังไม่ชัดเจนนัก การศึกษาของเม S. D. S. et al. ปี 2012 พบว่าเด็กจำนวนมากที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็น ASD มีภาวะอื่นร่วมด้วย ซึ่งอาจทำให้การวินิจฉัยเริ่มต้นมีความซับซ้อน ความแตกต่างในการแสดงออกของ ASD ASD เป็นภาวะที่สเปกตรัมหมายถึง อาการและความรุนแรงของแต่ละบุคคลแตกต่างกันไปมาก เด็กบางคนอาจมีอาการชัดเจนตั้งแต่เล็ก ในขณะที่บางคนอาจมีอาการไม่ชัดเจน หรืออาการเพิ่งปรากฏเด่นชัดเมื่อโตขึ้น ทำให้ยากต่อการวินิจฉัยในระยะแรก งานวิจัยจากศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคสหรัฐอเมริกา ระบุว่า ASD เป็นสเปกตรัมที่กว้าง และความหลากหลายนี้ทำให้การวินิจฉัยเป็นเรื่องที่ซับซ้อน การขาดข้อมูลจากผู้ดูแล หากผู้ปกครองไม่ได้ให้ข้อมูลที่ครบถ้วน หรือไม่สามารถสังเกตพฤติกรรมที่สำคัญของเด็กได้อย่างละเอียด อาจส่งผลต่อความแม่นยำในการวินิจฉัยได้เช่นกัน การใช้ทีมสหวิชาชีพจึงเป็นสิ่งสำคัญเพื่อลดข้อผิดพลาดนี้ เมื่อสงสัยว่าอาจมีการวินิจฉัยคลาดเคลื่อน หากคุณพ่อคุณแม่ยังคงมีความกังวล หรือรู้สึกว่าการวินิจฉัยที่ได้รับอาจคลาดเคลื่อน สามารถดำเนินการได้ดังนี้ 1. ขอความคิดเห็นที่ 2 การปรึกษาผู้เชี่ยวชาญท่านอื่น หรือทีมผู้เชี่ยวชาญจากสถาบันที่แตกต่างกัน เพื่อทำการประเมินซ้ำ อาจช่วยให้ได้มุมมองที่ครอบคลุม และสร้างความมั่นใจมากยิ่งขึ้น 2. สังเกตการและบันทึกพฤติกรรมอย่างละเอียด บันทึกพฤติกรรมที่กังวลของลูกอย่างสม่ำเสมอ ทั้งพฤติกรรมที่สอดคล้องกับ ASD และพฤติกรรมที่ไม่สอดคล้อง เพื่อนำข้อมูลไปหารือกับผู้เชี่ยวชาญเพิ่มเติม 3. ทำความเข้าใจเกณฑ์การวินิจฉัย ศึกษาเกณฑ์ DSM-5 สำหรับ ASD และพยายามเปรียบเทียบกับพฤติกรรมของลูก เพื่อให้สามารถสื่อสารกับผู้เชี่ยวชาญได้อย่างมีประสิทธิภาพ สรุป การวินิจฉัย ASD เป็นกระบวนการที่ซับซ้อน และต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญหลายท่าน อย่างไรก็ตาม โอกาสในการวินิจฉัยผิดพลาดเกิดขึ้นได้ แม้จะไม่บ่อยนัก เมื่อกระบวนการเป็นไปตามมาตรฐานทางการแพทย์ การทำความเข้าใจเกี่ยวกับ ASD กระบวนการวินิจฉัย และการไม่ลังเลที่จะขอความเห็นที่สอง หากยังคงมีข้อสงสัย จะช่วยให้คุณพ่อคุณแม่มั่นใจ ในการดูแลบุตรหลานได้อย่างถูกต้อง และเหมาะสมที่สุด เพื่อให้พวกเขาได้รับความช่วยเหลือและสนับสนุนที่จำเป็นสำหรับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ ข้อสงวนสิทธิ์ บทความนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ข้อมูลทั่วไปเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาเพื่อใช้แทนคำแนะนำทางการแพทย์ การวินิจฉัย หรือการรักษาโรคจากผู้เชี่ยวชาญ หากมีข้อกังวลเกี่ยวกับสุขภาพของบุตรหลาน ควรปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเสมอ
ครูแหม่มนักบำบัดและกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่ปรึกษาครอบครัว กระตุ้นพัฒนาการต่อเนื่องที่บ้านได้ในทุกๆวัน คลาสเรียนออนไลน์ วิดีโอคอลให้คำปรึกษา หรือหนังสือรายละเอียดเพิ่มเติม ใต้ล่างคลิปค่ะ
ใส่ไม่ได้มา